ตัวผมนั้นน่ะ สมัยก่อนใช้ชีวิตแบบไม่ตั้งสติไม่อะไรทั้งนั้น ไม่เคยคิดเรื่องที่ผ่านมาทบทวนเรื่องที่ผ่านมาอะไรทั้งนั้น ผมเพิ่งมาตั้งสติ คิดทบทวนใช้สมองใช้สติปัญญา คิดพิจารณาเรื่องต่างๆ เมื่อแค่10กว่าปีที่แล้วเอง ซึ่งแน่นอนแล้วว่า พอผมเข้ามาอยู่ในเมืองเนี่ยนะ ส่วนมากก็เจอเพื่อนไม่ค่อยจะดี เจอสังคมไม่ค่อยจะดี สิ่งที่ดีๆ safe zone เนี่ย มีแค่ที่บ้านเท่านั้น มันเลยจะต้องใช้ความคิดใช้สติปัญญาหน่อยแล้วนะ ในการที่จะหาทางลงหาทางสงบให้ตัวเอง หรือว่า จะรอดพ้นรอดผ่านไปได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแน่นอนเลยเพราะผมมีสติสัมปชัญญะกลับมาเต็มร้อยแล้วเนี่ย ก็ได้นึกถึงเรื่องเก่าๆ เช่น อย่างเรื่องเพื่อนเนี่ย ผมก็เคยมีเพื่อนดีๆอยู่ สมัยที่อยู่พายุหะน่ะ ซึ่งเพื่อนสนิทผมน่ะ มันก็คือชื่อไอ้นุกับไอ้เอ บางคนนี่ผมไม่รู้นะว่าเขาคิดดีคิดร้ายกับผมยังไง แต่เหมือนบางคนเนี่ยก็อาจจะยังคิดดีกับผมอยู่นั่นละมั้ง แต่มันเคยมีช่วงหนึ่งว่าผมก็นึกถึงเรื่องวันวานเก่าๆ นึกถึงเพื่อนเก่าๆอะนะ แต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย กาลเวลาน่ะ มันผ่านไปเป็น10 ปีแล้ว ถึงเราจะเหมือนเดิม แต่ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นยังเหมือนเดิมไหม ทางที่ดีคือยอมรับซะเถอะ ยอมรับความจริงซะเถอะ กาลเวลานะมันผ่านไปนานแล้ว เราเหมือนเดิมแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไง เราอยู่กับปัจจุบันเถอะ